สวัสดีค่ะ ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเรามาแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนรับฟังฮูหยินพันชั่ง ที่ประพันธ์โดยพลอยพันแสงพันจอกเดียวดาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการรับฟังช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเรานะคะ บทที่ 17 ซึ่งซุนจื่อเขาก็ได้รับข้อความที่ฮ่องเต้ฝากมาถึงผู้เป็นนายจนครบถ้วนทุกถ้อยคำไม่มีตกหล่น ฟังแล้วเยี่ยหยงชุนก็เพียงยิ้มมุมปากนุ่มนวลก่อนจะออกคำสั่งให้คนสนิทไปจัดการเชิญท่านอดีตและอนาคตพ่อตามาที่จวนในช่วงสายของวันต่อมาทันที เพราะเรื่องเหล่านี้ลงมือก่อนย่อมไม่ขาดทุน ลู่ไท่เว่ยเชิญนั่ง ภาพของอดีตว่าที่บุตรเขยที่ต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นทำเอาลู่เหวินซานนั้นอึ้งไปเล็กน้อย เพราะนับจากทราบข่าวว่าเยี่ยหยงชุนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส เขากลับไร้น้ำใจต่ออีกฝ่าย ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนอีกฝ่ายเลย นี่ก็ผ่านมาหลายเดือน หากวันนี้อีกฝ่ายไม่ส่งคนไปเชิญเขามาพบ ด้วยเรื่องซื้อขายคฤหาสน์สกุลลู่ ก็เกรงว่าเขาคงไม่ได้มาเยือนจวนหยงเลี่ยงโหเสียเป็นแน่ คงไม่ต้องอ้อมค้อมกันให้มากความแล้วกระมัง ลู่ไท่เว่ยว่าที่ข้าต้องการพบท่านในวันนี้นั้น มีจุดประสงค์ใด ทว่าก่อนจะเจรจาตกลงราคาคฤหาสน์ของท่าน ข้ามีสิ่งหนึ่งจะต้องแจ้งให้ทราบ มือเรียวยาวโบกให้ท่านพ่อบ้านใหญ่ของตนนำสมุดบันทึกเล่มหนาไปให้ลู่เหวินซานเขาได้อ่านทบทวนรายการสินสอดให้แจ้งใจอีกครั้งว่าฮูหยินที่เขารักและวางใจนั้นกระทำสิ่งใดทิ้งเอาไว้บ้าง ซึ่งเพียงไม่นานใบหน้าของลู่เหวินซานก็แดงกล่ำสลับกับซีดเหลือง นี่คือ เขาจะกล่าวว่านี่คือความจริงหรือไม่ คิดจนถ้วนถี่คนระดับหยงเลี่ยงโห เขาจะสร้างเรื่องเท็จเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อการใด ซึ่งเยี่ยหยงชุนมีหรือจะมองกิริยาน้ำท่วมปากของอีกฝ่ายไม่กระจ่าง ลู่ไท่เว่ยจะกล่าวว่านี่มันคือความจริงใช่หรือไม่กระมัง รอยยิ้มหยันที่แต้มเรียวปากแกร่งของท่านโหหนุ่มทำเอาบุรุษหนุ่มใหญ่วัย 48 หนาว ถึงกับใบหน้าชาดิกดังถูกดึงไปตบกลางตลาดเหวินซางก็มีปาน ทองพันชั่งจะกล่าวว่ามากก็มาก จะกล่าวว่าน้อยก็คงเป็นการโอ้อวดและดูถูกคุณค่าของเงินเกินไป แต่จะให้ข้าปั้นแต่งเรื่องโกหก เกรงว่าเกียรติความเป็นคนของข้าจะมีค่ามากกว่านั้น กล่าวจบรอยยิ้มยากจะคาดเดาของเยี่ยหยงชุนที่ส่งมาให้เขาเพียงผู้เดียวเหมือนกำปั้นหนักแน่นชกเข้าตรงใต้ลิ้นปี่ซ้ำทั้งที่รอยตบฉาดใหญ่ด้วยรอยยิ้มครั้งแรกไม่ทันจางหายเด็กหนุ่มผู้นี้ร้ายกาจเกินไปจริงๆ แต่อย่าได้ห่วงไปเลยเรื่องหนี้สินก็ให้เป็นส่วนของหนี้สินไปแต่ขอแจ้งลู่ไท่เหวยให้ทราบเอาไว้ว่าหนี้สินพันชั่งนั้นข้ามิได้คิดให้สูญเปล่าเพียงแต่ลู่ไท่เหวยช่างเป็นบิดาซึ่งมากวาสนายิ่งที่บุตรสาวแสนกตัญญูเช่นเสี่ยวชิง เสี่ยวชิงหมายถึงดวงดาวน้อย ท่านโหหมายความว่าเช่นไรกันเรื่องนี้ชิงเยี่ยนมาเกี่ยวอันใดด้วย ลู่เหวินซานร้อนใจถามทว่าน่าเห็นใจที่เขาแสดงไม่แนบเนียนเรียวปากแกร่งจึงโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มลึกลับยากจะคาดเดาว่าผู้เป็นเจ้าของรอยยิ้มเขานึกคิดและรอยยิ้มนั้นแฝงความหมายใดเอาไว้นอกจากตัวของเยี่ยหยงชุนเองปกปิดความยินดีไม่มิดเช่นนี้ให้เด็กน้อยเช่นลู่เฟยหยายังมองออกกระจ่างแจ้งเลย ก็หมายความว่าตัวของข้าที่ขานั้นบาดเจ็บสาหัสเส้นเอ็นที่ข้อเท้าขาดไปหลายเส้นการเดินเหินมิอาจกลับมาเดินได้ปกติเช่นอดีตอีกต่อไปจึงต้องการสาวใช้คนสนิทมาคอยดูแลไม่ห่างจึงเลือกลู่ชิงเยี่ยนมาทำหน้าที่นั้นและลู่ไท่เหวยคงไม่คิดว่าตัวข้ายอมหักรบกลบหนี้ไปถึงพันชั่งเพียงแค่คิดจะให้นางมาเป็นสาวใช้เท่านั้นกระมัง เยี่ยหยงชุนต้องเสแสร้งเช่นนี้ก็เพียงคิดให้ลู่ชิงเยี่ยนนั้นรู้ความจริงที่นางไม่เคยยอมรับมาหลายปีเสียทีว่าบิดาของนางนั้นเลือกเงินมากกว่าเลือกชีวิตของลูกๆเพื่อในอนาคตนางจะไม่ใจอ่อนกับคนเช่นลู่เหวินซานอีกจริงอยู่ว่าบิดาคือผู้ให้ชีวิตนางกตัญญูนั้นนับเป็นบุตรีที่ดีแต่บุตรีที่ดีกับบุตรีซึ่งเป็นคนโง่มันห่างกันเพียงเส้นใยแมงมุมกั้นขวางเท่านั้น ขอเพียงท่านโหเมตตานางให้ข้าวให้น้ำและที่นอนข้าก็ไม่คิดมากแล้ว คนซึ่งแอบอยู่ด้านหลังม่านไม้ไผ่ด้านหลังพอได้ฟังคำกล่าวนั้นของบิดาก็พลันรู้สึกว่าดวงตาทั้งสองข้างของตนเองมันแสบร้อนแล้วครู่ต่อมาก็มีน้ำอุ่นๆไหลลงมาเปื้อนแก้มนางต้องยกมือเรียวขึ้นแตะออกมาดูจึงเพิ่งรู้ว่าที่แท้มันคือน้ำตานั่นเองคนซึ่งไม่ใคร่ร้องไห้เพราะคิดเสมอว่าน้ำตานั้นมีค่ามากราวไข่มุกหากจะเสียต้องเป็นเรื่องดีตกใจเล็กน้อยที่สุดท้ายวันนี้ตนเองก็หลั่งมันออกมาโดยไร้ค่าที่สุดก็เพียงบิดาไม่เคยรักนางจะร้องไห้ไปใหญ่มิใช่เพิ่งทราบแต่ทราบมานานนับจากจำความได้ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติเก่าเขาผู้นั้นก็ไม่เคยรักลูกสาวเช่นนางไม่เคยเลือกนางเช่นนี้นางจะเสียใจไปอีกทำไมจะเสียใจด้วยเหตุผลใด ชาติหนึ่งเขาเลือกมารดาเลี้ยงแล้วปล่อยนางจมน้ำสิ้นใจไปต่อหน้าโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนพอชาตินี้เขาจะปล่อยให้นางชดใช้หนี้ด้วยร่างกายมันจะแปลกอันใด พอได้แล้วพันดาวพอกับการรักพ่อโดยไม่สนใจชีวิตตนเองสักทีเถิดบอกตนเองเช่นนั้นแล้วหญิงสาวที่มีความทรงจำในอดีตชาติเมื่อครั้งยังเป็นพันดาวพันพรหมที่นั่งเรือไปไหว้พระในช่วงปีใหม่กับบิดาและมารดาเลี้ยงกับพี่สาวต่างมารดาเกิดเรือร่มแล้วถูกบิดาทิ้งจนหญิงสาวถึงแก่ชีวิตด้วยการจมน้ำเพราะว่ายน้ำไม่เป็นเดินหนีออกไปจากจุดที่เยี่ยหยงชุนจัดให้นางได้หลบแอบฟังการเจรจากับบิดาของนางในวันนี้ไปเสียเนื่องจากตัดใจได้แล้วจริงๆต่อให้นางเป็นคนโง่เพียงใดอยากจะหลอกตนเองเท่าใดที่พอมาฟื้นตื่นในร่างของลู่ชิงเยี่ยนหญิงสาววัยแปดหนาวในวันที่เด็กน้อยผู้นี้ถูกพี่สาวถีบจนตกแม่น้ำไปแล้วพบว่าลู่เหวินซานมีรูปร่างหน้าตาไปจนวัยเหมือนบิดาในชาติเก่าราวกับคนเดียวกันรวมไปถึงมารดาเลี้ยงกับพี่สาวต่างมารดาเช่นลู่ถิงจือนางจึงพยายามจะหลอกตนเองว่าพวกเขาคือครอบครัวทว่าแปดหนาวผ่านมาทุกสิ่งไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่เลวร้ายลงไปทุกวันยังดีที่ตลอดแปดหนาว นางระวังตนเองอยู่มากเตรียมการเอาไว้ที่ผ่านมาจึงไม่ลำบากจนถึงแก่ชีวิตดังชาติของพันดาวกตัญญูย่อมต้องมีขอบเขตที่เยี่ยหยงชุนกล่าวกับนางบัดนี้ลู่ชิงเยี่ยนเริ่มมองว่าคำกล่าวนั้นของท่านโหหนุ่มล้วนเป็นจริงไม่ผิดไปนางจึงพลันรู้สึกว่าที่ตนเองตัดสินใจนั้นไม่ผิดเสียจริงกายอรชรโยนคำว่าท่านพ่อและกตัญญูเอาไว้เบื้องหลังหลับตาสูดลมหายใจเข้าจนเต็มปอดจึงค่อยปล่อยออกแล้วจึงเดินยิ้มแย้มลงไปหาน้องสาวกับน้องชายโดยทิ้งความเจ็บปวดและผิดหวังในตัวของบิดาเอาไว้เบื้องหลังปล่อยให้ทุกสิ่งต่อจากนี้เป็นธุระของเย่หยงชุนไปทั้งหมด เช่นนั้นก็เป็นอันว่าลู่ไท่เว่ยเต็มใจและพึงใจกับข้อตกลงนี้ใช่หรือไม่ เรียวปากแกร่งนั้นขยับเอ่ยถามผู้เป็นบิดาทว่าสายตากลับแอบทิ้งไปมองเงาที่หลังม่านไม้ไผ่แล้วพอเห็นว่านางจากไปแล้วเย่หยงชุนจึงระบายลมหายใจออกมาแผ่วเบาคิดเอาว่าคนที่รักบิดามากนางคงรู้แล้วว่าตนเองจะเลือกปล่อยวางได้หรือไม่ ย่อมเป็นไปตามประสงค์ของท่านโห น้ำเสียงหนักแน่น ฟังแล้วเยี่ยหยงชุนก็พลันดีใจที่ลู่ชิงเยี่ยนนั้นจากไปไม่อยู่ฟังต่อมิเช่นนั้นนางคงเสียใจยิ่งขึ้นไปอีกหลายส่วนเป็นแน่ พ่อบ้านซ่งนำสัญญามาให้ลู่ไท่เหวยลงนาม หวังว่าท่านลู่คงจะเข้าใจนะว่าทุกสิ่งสำหรับข้าต้องมีหลักฐานแน่นหนามิใช่เพียงลมปากกล่าวเลื่อนลอย ไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องเลย ท่านพ่อบ้านนำมาได้เลย ข้าพึงใจจะลงลายมือชื่อเดี๋ยวนี้มิคิดมาก เย่หยงชุนมองบุรุษตรงหน้าตวัดพู่กัน ด้วยสายตากึ่งสมเพชกึ่งสาแก่ใจ พอถึงตอนนี้เขาไม่รู้สึกผิดเลย ที่หลอกลวงอีกฝ่าย ออกจะสาแก่ใจรอเสียด้วยซ้ำ หากอีกไม่กี่วัน ข่าวเรื่องฮ่องเต้ประทานสมรส ให้แก่เขาและลู่ชิงเยี่ยนเปิดเผย แล้วตาเฒ่าลู่เหวินซานจะเจ็บแค้นเขาเพียงใด หึ บิดาเช่นเขาถูกหลอกเอาลูกสาวมา ก็สมควรแล้ว เอาละธุระด้านหนี้สินของเราก็จบสิ้นกันแล้ว นับจากนี้เสี่ยวชิงคือคนของข้าแล้ว คราวนี้เรามาคุยกันถึงคฤหาสน์สกุลลู่กันต่อเถิด ลู่เหวินซานถึงกับตาลุกวาว ถูมือไปมา เพราะกำลังร้อนรนอยากนำเงินที่ได้ไปแก้มือในบ่อนเต็มทน เห็นแล้วเรียวปากแกร่ง จึงโค้งสูงพึงใจอย่างยิ่ง จ่ายเงินสัก 4-5 พันชั่ง ซื้อคฤหาสน์เอาไว้ให้ภรรยา เก็บป้ายวิญญาณมารดาและเหล่าบรรพบุรุษ เงินที่คลังสมบัติของเขามิได้สะเทือนแม้แต่น้อย ข้าเสนอราคาให้ท่านลู่ได้เพียง 3,000 ชั่งเท่านั้น เพราะท่านพ่อบ้านซ่งได้ไปสำรวจดูภายในแล้ว พบว่าภายในนอกจากห้องและเรือนว่างเปล่าก็ไม่มีสิ่งใดอีก ดวงตาแห้งผากของลู่เหวินซานหลี่แคบลง บดบังแววตาโลภมากเอาไว้ ทว่าหาได้ปกปิดซ่อนเร้นไปเสียจากความช่างสังเกตของเยี่ยหยงชุนไปได้ เรียวปากแกร่งจึงกระตุกเล็กน้อย โธ่ ท่านโห เพิ่มอีกสัก 3,000 ชั่ง เป็น 6,000 ชั่งมิได้หรือ หัวไหล่สองข้างที่เคยผึ่งผาย บัดนี้ตกลู่จนดูชวนสังเวช แต่เยี่ยหยงชุนไม่มีความเมตตาสงสารให้ เขากดยิ้มเย็นดูเหี้ยมโหด จนอดีตแม่ทัพผู้หนึ่งเผชิญศึกกับผู้เป็นบิดาของเขามาไม่น้อย ยังรู้สึกเย็นสันหลังวูบวาบขึ้นมาทันที หากลู่ไท่เหวยต้องการเงินเพิ่ม ก็ต้องมีของมาแลกเปลี่ยน เยี่ยหยงชุนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเนิบนาบ แต่ก็กดดันมิธรรมดา แล้วท่านโหต้องการสิ่งใดเล่า นี่แหละหนอ ผู้ยอมตกเป็นทาสของการพนัน แม้แต่ร่างกายตนเอง เขาก็คาดว่าคนเหล่านี้ ก็ล้วนยินดีจะขาย ยินดีจะแลก ขอเพียงให้ได้เงินได้ทองไปเล่นพนันขันต่อ จนกว่าชีวิตตนเองก็คาดว่าอาจจะไม่เหลือเอาไว้จ่ายหนี้พนัน ข้าจะเพิ่มให้ลู่ไท่เหวยอีก 4,000 ตำลึงทอง หากว่าท่านยินดีขายลู่เฟยหยากับลู่ฟานเย่ให้เป็นบุตรบุญธรรมของข้า หากวันนี้เยี่ยหยงชุนไม่เอ่ยถึงเด็กสองคนนี้ ลู่เหวินซานก็แทบจะลืมไปเสียแล้วว่าตนเองยังมีเด็กน้อยทั้งสองเป็นบุตรอยู่ ดังนั้นมีหรือที่โอกาสจะได้เงินเพิ่มอีกตั้ง 4,000 ตำลึงทอง เขาจะไม่เร่งรับเอาไว้ ขอสัก 5,000 ไม่ได้หรือท่านโห ทว่าก็อดปากที่จะขอเพิ่มของคนโลภมากอีกไม่ได้ ย่อมได้ ท่านพ่อบ้านส่งจัดการต่อให้เรียบร้อย อย่าให้มีข้อผิดพลาด แม้แต่เพียงตัวอักษรเดียว คนเช่นนี้หากเขาไม่รอบคอบพอ เกรงว่าจะสร้างปัญหายิ่งใหญ่ขึ้นในภายหลัง ดังนั้นต่อให้กำชับท่านพ่อบ้านใหญ่อย่างดี แต่ทุกขั้นตอนการทำหนังสือสัญญาทุกฉบับ เยี่ยหยงชุนก็นั่งกำกับดูด้วยตนเองทุกขั้นตอนจนเสร็จสิ้น อ้อ ฝ่าบาททรงมีคำกล่าวหนึ่งส่งมาถึงลู่ไท่เหวยด้วย คนที่กำลังรวบรวมตั๋วเงินถึงกับหยุดชะงักนิ่งไปครู่หนึ่ง จึงค่อยขยับลงไปคุกเข่าที่พื้น เมื่อคำฝากมาถึงนั้นเป็นฮ่องเต้ ถึงไม่ใช่ราชโองการ แต่เพราะคำพูดฝากมา ต่อให้เป็นไท่จื่อเอง ก็ยังต้องคุกเข่ารอรับฟัง ลู่เหวินซานจงฟังคำของเจิ้น แล้วนำไปคิดดูให้ดี อดีตสกุลลู่เป็นลู่ไท่เหวยมาหลายชั่วอายุคน พอวันนี้มาถึงมือเจ้า จงคิดให้ดี จะถอดยศคืนเพราะตนเองไร้ความสามารถ หรือจะให้เจิ้นต้องเรียกคืน เพราะเจ้ามันไม่เอาไหน หากลู่เหวินซานไม่โง่เขลาจนเกินไป ยอมเข้าใจความหมายของฮ่องเต้ ที่ฝากมากับหยงเลี่ยงโหในวันนี้ว่า ต้องการให้เขาปลดตนเอง แล้วไปเสียจากเมืองหลวง ไม่ให้รั้งอยู่เป็นความอับอายของวงตระกูล และความอับอายของกองทัพ เอาละวันนี้ข้ารู้สึกอ่อนเพลียยิ่งนัก คงต้องเชิญลู่ไท่เหวยส่งตนเองกลับจวนไปเถิด พ่อบ้านส่งตามเสี่ยวชิงมารับข้าไปเอนหลังสักหน่อยเถิด เกิดมา 48 หนาว ไม่เคยสักครั้งที่จะถูกเด็กหนุ่มวัยเพียง 27 หนาว เอ่ยปากไล่กันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมเช่นนี้ ลู่เหวินซานนั้นย่อมไม่พอใจ แต่ไม่พอใจแล้ว คนที่เหมือนเหลือตัวคนเดียวบนโลกเช่นเขาจะไปทำอันใดได้ ซึ่งบางคนเขาพบเจอเหตุการณ์เช่นนี้ คงพอจะสำนึกได้บ้าง เพราะว่าคนเช่นลู่เหวินซานนั้น คงเกินจะฉุดดึงขึ้นมาจากหลุมอบายมุขได้แล้ว เขาเลยคิดไม่ได้ ที่คิดได้ก็คือ หากวันใดเขาเล่นพนันจนชนะแล้วร่ำรวย ยามนั้นเขาจะกลับมาองอาจให้ได้อีกครั้ง เช่นที่อดีตซึ่งบิดาของเขายังมีชีวิตอยู่ หากวันนั้นมาถึง ผู้ใดที่เคยเหยียดหยามและเหยียบย่ำเกียรติของลู่เหวินซานจะเอาคืนให้จงได้ โดยที่เขาไม่ได้คิดสักนิดว่าที่เหยียบย่ำเกียรติและศักดิ์ศรี ล้วนเป็นตัวของเขาเองทั้งสิ้น มิมีผู้ใดกระทำเขาแม้สักคนเดียว บทที่ 18 ลู่ชิงเยี่ยนเดินมารับช่วงต่อเก้าอี้รถเข็นจากหยางเย่จึงทันได้เห็นแผ่นหลังของบิดาทว่านางกลับมองได้อย่างสนิทใจไร้ความละอายที่เคยมีตอนตนเองรับปากและยื่นข้อเสนอให้แก่เยี่ยหยงชุนอีกต่อไปเหมือนทุกสิ่งที่เคยติดค้างในใจต่อบิดาหลุดหายไปนับจากตนเองเดินหันหลังจากไปเมื่อครู่ ท่านโหจะกลับห้องพักเลยหรือจะไปที่ศาลาริมธารเจ้าคะ พอหันเหสายตากลับมาจากแผ่นหลังของบิดาที่ค่อยๆลับหายไปจากสายตาโดยที่ลู่เหวินซานนั้นสักนิดก็ไม่ยอมเดินไปหาบุตรชายคนเดียวผู้สืบทอดสกุลลู่แม้แต่น้อยนางจึงพบสายตาอบอุ่นของท่านโหหนุ่มมองอยู่ก่อนแล้ว ข้าปวดข้อเท้ากลับห้องเถิดข้าอยากให้เจ้าช่วยนวดข้อเท้าให้สักหน่อย ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อนางตกปากรับคำกับท่านโหหนุ่มเสร็จจึงขันอาสาจะคอยดูแลเขาแทนสาวใช้คนเก่าที่เยี่ยหยงชุนนั้นย้ายนางไปทำหน้าที่อื่นเสียแล้ว ได้เจ้าค่ะ นางรับปากไม่เกี่ยงงอนแต่เจ้าตัวกลมลู่เฟยหยาพุ่งกายมากอดเอวผู้เป็นพี่สาวแล้วส่งสายตาไม่ค่อยวางใจไปให้บุรุษบนรถเข็นทันทีโดยมีเจ้าเจียงป๋อนั้นอุ้มก้อนแป้งน้อยตามหลังมาห่างๆ ไทจือทรงว่างถึงเพียงนี้ยายจึงไม่เร่งกลับวังสักคราเล่า ดูก็รู้ว่าเจ้าเจียงป๋อคงไปเสียมสอนเด็กน้อยเช่นลู่เฟยหยาให้มางอแงกับพี่สาวเช่นนี้ เช่นนั้นท่านก็เอาก้อนแป้งไปข้ากับอาหยาจะไปขี่ม้าท่องเที่ยว มิได้เพคะ เย่หยงชุนยังไม่ทันได้ขยับปากเจ้าเจียงป๋อก็จับร่างตุ้ยนุ้ยมาวางไว้บนตักแกร่งแต่เพียงเขาเตรียมจะฉวยข้อมือเล็กของลู่เฟยหยานั้นกลับถูกลู่ชิงเยี่ยนจับเอากายกลมป้อมไปซ่อนเอาไว้ด้านหลังแล้วเอ่ยปฏิเสธมิไว้หน้ากิริยาแก้มป่องหน้าตึงนั้นช่างคล้ายแม่ห่านขี้โมโหอย่างยิ่งเห็นแล้วเจ้าเจียงป๋อก็ทั้งฉิวทั้งขบขันส่วนเย่หยงชุนก็ทั้งเอ็นดูคนตัวเล็กและเห็นใจหลานชายไปด้วย เอาเป็นคืนนี้พวกเราไปค้างที่ไร่ชาของข้ากันอาหยาอยากไปวิ่งเล่นที่ไร่ชาหรือไม่ เย่หยงชุนฉลาดพอที่จะเข้าหาทางด้านเด็กตัวกลมตาใสเพราะรู้ว่าลู่ฉิงเยี่ยนนั้นรักและตามใจน้องสาวมากแล้วก็เป็นจริงเสียด้วยเมื่อนางได้ฟังคำชวนนั้นก็หันไปกระตุกแขนเสื้อของพี่สาวทันทีด้วยคำว่าวิ่งเล่นนั้นช่างล่อลวงเด็กน้อยได้ดีอย่างยิ่ง อาหยาอยากไปวิ่งเล่นในไร่ชาเจ้าค่ะที่ไร่ชาจะต้องมีดอกไม้สวยๆเป็นแน่ ดวงตากลมโตใสแจ๋วนั้นน่าเอ็นดูจนใจของลู่ชิงเยี่ยนเหลวเป็นน้ำ เช่นนี้คงไม่ต้องคาดเดาก็ย่อมรู้ว่าผลจะเป็นเช่นไร พออีกครึ่งชั่วยามผ่านไป รถม้าสองคันก็มุ่งหน้าไปตำบลกวงฉี ที่เป็นไร่ชาในหุบเขา ห่างจากเมืองหลวง200 ลี้ของสกุลเยี่ย หรือจะเรียกให้ถูก ที่แห่งนั้นคือบ้านเดิมของเยี่ยฮองเฮา ที่บัดนี้คือสมบัติที่ตกทอดมาสู่เยี่ยหยงชุนอย่างถูกต้องแล้วนั่นเอง ระวังด้วยอาหยา ประเดี๋ยวจะตกหน้าต่างรถม้าลงไป พอขึ้นมาบนหลังรถม้า ลู่เฟยหยาก็ตื่นตาตื่นใจกับการขึ้นรถม้าออกนอกเมืองเป็นครั้งแรกในชีวิต จึงเปิดผ้าม่านแล้วชะโงกตัวออกไปด้านนอกเสียครึ่งค่อน จนลู่ชิงเยี่ยนต้องคอยดุคอยปราม เพราะเกรงว่าอีกฝ่ายจะตกรถม้าลงไป มิสู้ให้นางไปนั่งบนหลังม้ากับไท่จื่อจะมิง่ายกว่าหรือ เย่หยงชุนเอ่ยใบหน้าเรียบนิ่ง ในมือเขาก็พลิกสมุดของกิจการที่เขาดูแล คล้ายมิได้ใส่ใจ ทว่าความจริงก็คือกำลังลุ้นแทบตายแล้วว่า ลู่ชิงเยี่ยนนั้นจะหลงกลอุบายนี้ของตนหรือไม่ ได้หรือไม่เจ้าคะ เด็กน้อยที่ไม่รู้ความก็เอ่ยถามช่วยเขาทางอ้อมโดยไม่รู้ตนเอง เพราะหากเขาส่งตัวกลมไปให้เจ้าเจียงป๋อสำเร็จ เขาก็จะได้ถือโอกาสนี้ ขออาศัยตักนุ่มของนางต่างหมอน เพราะลู่ฟานเย่ท่านพ่อบ้านซ่งนั้นผันอาสาเอาไปนอนบนรถม้าคันเดียวกับเขาแล้ว ซึ่งสายตาแจ่มใสกระจ่างก็ชนะใจของลู่ชิงเยี่ยนอีกครั้ง ลำบากไท่จือแล้วเพคะ ในขณะอุ้มลู่เฟยหยาไปส่งให้เจ้าเจียงป๋อ หญิงสาวจึงเอ่ยปากฝากฝังเจ้าตัวกลมด้วยสีหน้าอีหลักอีเหลือพอสมควร เนื่องจากตนเองตั้งป้อมห่วงน้องสาว เอาไว้กับอีกฝ่ายไปไม่น้อย อย่าได้เกรงใจไปเลย รับเอาคนตัวกลมป้อมขึ้นไปนั่งบนหลังอาชาด้วยการเรียบร้อย เจ้าเจียงป๋อก็เอ่ยยิ้มแย้ม พอนางหันหลังเข้าไปนั่งในรถมาเช่นเดิม พอมีช่องว่างให้ได้จ้องตากับท่านน้า ไท่จือหนุ่มจึงขยิบตาให้อีกฝ่ายอย่างรู้เท่าทัน เยี่ยหยงชุนเลยกระตุกผ้าม่านลง แล้วจึงแซงเอนกายพิงไปกับพนักรถม้า แล้วหลับตาคล้ายกับอยากพักผ่อน ให้อาเยี่ยนบีบข้อเท้าดีหรือไม่เจ้าคะ เพราะยังจำได้ว่าก่อนจะออกมาเขาเอ่ยปากบ่นว่าตนเองปวดข้อเท้า พอบัดนี้อยู่กันเพียงลำพังแล้ว อีกไกลกว่าจะถึงไร่ชาสกุลเยี่ย นางจึงคิดจะบีบนวดให้เขาบรรเทาอาการปวดตึงที่ข้อเท้า หลังจากการฝึกฝนเดินหลายชั่วยามในหนึ่งวัน ตามตารางของท่านหมอหลวงโจที่จะตามมากับรถม้าอีก3 คัน ที่จะขนเสบียงมาทีหลัง หากเจ้าไม่ลำบากใจจนเกินไปก็รบกวนด้วยเสี่ยวชิง นานเพียงใดลู่ชิงเยี่ยนก็แทบจะลืมไปแล้วที่ไม่เคยมีใครเรียกนางด้วยนามเสี่ยวชิงที่มีความหมายตรงกับชื่อเดิมคือพันดาวนึกให้ดีก็คงนับจากมารดาในภพนั้นตายจากไปกระมังที่ไม่มีใครเรียกนางว่าหนูดาวอีกเลย ไม่ลำบากแม้แต่น้อยเจ้าค่ะ ตอบเขาแล้วนางจึงขยับไปจับข้อเท้าของเยี่ยหยงชุนปลดรองเท้าของเขาออกทั้งสองข้างจากนั้นก็หันไปค้นหาน้ำมันออกมาทาแล้วจึงค่อยๆบีบนวดอย่างตั้งอกตั้งใจซึ่งนางคงตั้งใจเกินไปจึงมองไม่ทันรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากของเยี่ยหยงชุนช่างไม่ทันเล่ห์กลของปีศาจจิ้งจอกนามเยี่ยหยงชุนเสียเลย เจ็บหรือไม่เจ้าคะท่านโห นวดไปครู่หนึ่งนางจึงสอบถามเพราะกลัวว่าตนเองจะบีบนวดหนักมือไป ลงน้ำหนักอีกหน่อยได้ ตอบทั้งที่ยังเอนกายพิงพนักรถม้าลู่ชิงเยี่ยนเห็นเขาคล้ายอยากจะหลับจึงไม่ชวนอีกฝ่ายพูดคุยหันไปตั้งอกตั้งใจบีบนวดข้อเท้าของท่านโหหนุ่มอย่างตั้งอกตั้งใจอีกครั้งจึงเปิดโอกาสให้คนแซงหลับได้แอบมองแก้มเนียนใสกับสีหน้าจริงจังและตั้งใจกับงานตรงหน้าซึ่งมันคือเสน่ห์อีกสิ่งมากกว่าใบหน้างดงามเช่นพี่สาวของนางนามลู่ถิงจือไปหลายส่วนพอคิดไปถึงสตรีรูปงามทว่าใจทรามก็อดจะมองไปที่ข้อเท้าของตนเองเสียไม่ได้เพราะเขาใจอ่อนเกินไปจึงแทบเอาชีวิตไม่รอดแล้วพอนึกไปว่าตนเองต้องตายป่านนี้คนตรงหน้าคงลำบากไม่น้อยดีไม่ดีอาจถูกบิดานำไปขายดวงใจเขาก็ปวดร้าวขึ้นมาทันใด โอ๊ะ อุ๊ย จู่ๆคนที่คล้ายจะหลับไปแล้วสะดุ้งแล้วก็อุทานคล้ายเจ็บปวดใบหน้าของลู่ชิงเยี่ยนจึงแตกตื่นไปหมดคิดไปว่าตนเองบีบแรงไปจึงทำให้ท่านโหหนุ่มเจ็บปวดจนต้องร้องออกมาเช่นนี้ ข้าบีบแรงไปหรือเจ้าคะ มิใช่หรอกข้านั่งพิงนานไปจึงเป็นตะคริวที่หัวไหล่น่ะเจ้าพอจะช่วยบีบนวดให้ข้าได้หรือไม่ อะเออดะได้เจ้าค่ะ กระต่ายน้อยน่ารังแกกลับไม่เท่าทันจิ้งจอกป่าจอมเจ้าเล่ห์พอเยี่ยหยงชุนทำสีหน้าเจ็บปวดหญิงสาวก็เร่งกระวีกระวาดเตรียมจะปีนขึ้นไปบีบที่หัวไหล่ข้างที่เขาอิงแอบอยู่กับพนักรถม้าทันที โอ๊ะ ท่านโห ลนลานเลิกลักคงนิยามกิริยาในยามนี้ของลู่ชิงเยี่ยนได้ถูกต้องที่สุดเพราะนางไม่เคยพยาบาลคนป่วยพอเยี่ยหยงชุนร้องโอดโอยนางจึงแตกตื่นทำอะไรไม่ถูกไปหมดจะแตะตรงไหนของร่างกายเขานางก็กลัวว่าจะทำเขาเจ็บจึงนั่งบื้อบ้ายไปครู่หนึ่ง เจ้าไปนั่ง เห็นแล้วแทนที่จะสงสาร เยี่ยหยงชุนกลับยิ่งอยากรังแก ซึ่งกระต่ายน้อยก็เร่งทำตามทันที ขึ้นไปนั่งฝั่งของตนเองโดยไม่ปริปากถาม เหยียดขาของเจ้านั่งให้สบาย ลู่ชิงเยี่ยนกระพริบตาปริบๆแต่ก็ทำตามทุกสิ่ง ซึ่งพอนางนั่งในท่าที่เยี่ยหยงชุนคิดว่านางจะไม่เมื่อยหรือจะเป็นตะคริวจริงมิใช่เสแสร้งเช่นตนเอง แล้วเขาจึงหันศีรษะลงไปนอนหนุนตักนาง ด้วยใบหน้าไม่เปลี่ยนสี กิริยานั้นก็สุขุม จนคนไม่ประสาด้านเล่ห์เหลี่ยมของบุรุษ เช่นลู่ชิงเยี่ยนมองไม่ออกสักนิดว่าตนเองกำลังถูกหลอกกินเต้าหู้จากท่านโหอย่างแนบเนียนเป็นที่สุด ลู่ชิงเยี่ยนไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้ จะพูดว่าไม่เหมาะสม นางก็พูดไม่เต็มปาก แต่มันก็ไม่เหมาะสมจริงๆนะ ข้าทำให้เจ้าลำบากใจเช่นนั้นหรือ เช่นนั้นไม่เป็นไร ข้ากลับไปทนนั่งให้ตะคริวกินต่อไปก็ได้ ใบหน้านิ่งกับน้ำเสียงคล้ายน้อยใจเช่นนั้น ทำเอาความคิดถึงสิ่งใดเหมาะสม สิ่งใดไม่สมควร ปลิวหายออกไปทางหน้าต่างรถม้าเดี๋ยวนั้น คือ มะ ไม่เจ้าค่ะ ไม่ลำบากใจเลย เชิญท่านโหนอนเถิด เดี๋ยวชิงเยี่ยนบีบคลายตะคริวให้เจ้าค่ะ แล้วมือเล็กนั้นก็ไม่รอช้า เร่งบีบนวดไปบนหัวไหล่ ไล่ไปจนถึงต้นแขนกำยำ ที่เนื้ออีกฝ่ายแข็งจนนางปวดนิ้วไปหมด แต่น้ำเสียงกับใบหน้านิ่งของท่านโห มันก็หลอกหลอนจนนางไม่กล้าพูดมาก หรือปริปากบ่น มีเพียงก้มหน้าก้มตาบีบนวดไปเท่านั้น ส่วนคนมากเล่ห์ร้อยมารยา ก็หันหน้าเข้าไปแนบกับหน้าท้องของอีกฝ่าย สองแขนก็ค่อยๆคืบคลานเข้าไป โอบกอดเอวอรชรเอาไว้อย่างละมุนละม่อม โดยที่ลู่ชิงเยี่ยนนั้นมิทันได้คิดว่า บัดนี้ตนเองกำลังถูกบุรุษลวนลามเข้าเสียแล้ว กลิ่นกายหอมละมุนละไมนั้น ทำเอาคนอยากรังแกกระต่ายน้อย ทำไปทำมาก็เหมือนเขาจะรังแกตนเองไปเสียได้ ยังดีว่าพอไปถึงจวนสกุลเยี่ยหรือบ้านไร่ของเขานั้น พอดีกับอาเย่ฉี่เปียกชื้น จึงร้องไห้โยเย รูฉิงเยี่ยนจึงปล่อยให้เป็นอย่างเย่มาดูแลเขาลงจากรถม้าแทน หาไม่บางส่วนบนร่างกายของเขาอาจทำกระต่ายตื่นตูมหนีเตลิดกลับเมืองหลวงไปเสียเป็นแน่ ด้านนั้นมีทุ่งดอกไม้ เย็นกว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวพวกเราค่อยไปกัน พอขึ้นนั่งบนเก้าอี้รถเข็นเรียบร้อย เย่หยงชุนก็ชี้มือให้ลู่ฉิงเยี่ยน ให้ดูเด็กน้อยที่ง่วงเหงาหาวนอนจนตาแดงกล่ำ ก็ยังมีแรงกระโดดโลดเต้น ดีใจกับทุ่งกว้างจนเจ้าเจียงป๋อต้องตามอุ้มกลับมารวมกลุ่ม เตรียมตัวเข้าไปภายในจวนใหญ่ มานี่เลยตัวแสบ ไปอาบน้ำนอนกลางวันก่อน เดี๋ยวตกบ่ายจึงค่อยไปวิ่งเล่น จริงนะเจ้าคะ ข้าเคยโกหกเจ้าหรือ เท่าที่อาหยาจำได้ ยังไม่มีเจ้าค่ะ ส่วนที่อาหยาจำไม่ได้ถือว่าไม่นับ เฮ้ย ตัวแสบ อดไม่ไหวจึงหยิกแก้มไปสองที แล้วส่งนางให้กับสาวใช้ เตรียมพาไปอาบน้ำ แต่พอหันกลับมาแล้ว เจอสายตาไม่ใคร่จะพึงใจของลู่ชิงเยี่ยน เขาจึงยักหัวไหล่ แล้วเดินไปเข็นเก้าอี้รถเข็นของผู้เป็นน้าชาย ตรงเข้าไปภายในจวนทันที ฝากติดตามนิยายเสียงฮูหยินพันชั่งตอนต่อไป ก่อนจากกันในบทนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ